สวัสดีครับผมต่อพงษ์โดนอินโฟนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ การใช้งานแว่น DJI Goggles สำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง คือตัวผมเองสายตาสั้นค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็สั้นสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็สายตาเอียงด้วย รวมทั้งบวกกับอายุเข้าไป ตอนนี้ก็คือสายตายาวด้วย ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นทั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง นะครับ ทีนี้คนที่สายตาสั้นไม่เยอะนะครับประมาณ 125 150เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคนที่สายตาสั้นเยอะๆนะครับรวมทั้งมีสายตาผิดปกติอย่างอื่นเนี่ยอาจจะต้องหาเลนส์ มาสวม ในตัวแว่น DJI ของเราครับ อย่างของผมตอนนี้คือใส่ ตัวนี้เข้าไปครับ เป็นเลนส์แก้สายตานะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาใส่ตัวนี้ผมก็ไปหา ข้อมูลจากเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ว่ามันมี เลนส์แก้สายตาแบบไหนให้เลือกบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนั้นผมก็ไล่หาข้อมูลจากในเว็บไซต์ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไล่ดูพวกนี้ฮะ AliExpress Banggood Shopee ไล่ไปเรื่อยนะครับ ใน AliExpress ผมก็ search คำว่า DJI FPV Goggles diopter lens นะฮะ ก็เจอมาอยู่หลายอันฮะ ก็เนี่ยราคา 500 กว่าบาท ก็ มีให้เลือกเยอะนะเนี่ย จริงที่เขียนว่าเลนส์100 คือสายตาสั้น 100นะเนี่ยไล่ไปเลย 150อันนี้ดีนะครับ คือเหมือนว่ามีปกติมันจะมี 200 ไป 400 อะไรเงี้ย อันนี้มี 150 200 250 เนี่ยทีละ 50 ไล่ไปเรื่อย จนถึง 700 เลย จริงๆก็ดีอยู่นะครับ แล้วก็ราคา 500 กว่าบาท โอเค แต่อย่างที่บอกครับ ก็คือมันจะ แก้แต่สายตาสั้นได้อย่างเดียว สายตายาวไม่ได้ แล้วก็สายตาเอียงไม่ได้ ที่ Banggood ก็มีนะครับ เนี่ย ก็ยี่ห้อเหมือนหน้าตาคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวลองไปดู มีรูปใหญ่ๆให้ดูไหม นี่ เนี่ย ก็เขาก็แจ้งนะครับว่าเป็น aspherical lens นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ลดการบิดเบี้ยวนะครับทำให้ภาพออกมาไม่บิดเบี้ยว แต่ว่าก็เป็นเรซินเลนส์นะฮะ ไม่ใช่เลนส์กระจก แล้วก็บางด้วย ส่วนตัวกรอบก็ ไม่ใช่ 3D เป็นโมขึ้นมา ก็ดูดีเลยครับเนี่ย ใช้ได้เวอร์ชัน2ด้วย ก็คงใช้เวอร์ชัน1ได้ด้วยครับ เนี่ย -1 จนถึง -8 เลย โอเค ก็มีบอกว่า สั้นเท่าไหร่อย่างนี้นะ มีกล่องใสด้วย เนี่ยไอ้ aspherical lens ก็คือเนี่ยมันจะทำให้ ภาพไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดส่วนไม่ผิดอัตราส่วนครับเนี่ย ใส่เราเป็นแบบนี้ ก็500กว่าบาท ที่ Banggood ก็ยี่ห้อเดียวกัน นี่ โอเคส่วนใน Shopee ก็ เจอเป็นของ DJI เลย นี่ฮะ ของ DJI เลยก็ราคา 2,000 กว่าบาท เนี่ย600ก็คือสั้น600เนี่ยมี600 400 800 200แปลกดีตัวเลขกระโดดกระโดดนะ แล้วผมก็ไปดูที่เว็บไซต์ที่ผมเคยสมัยที่ผมใช้ตัว Skyzone เนี่ยผมใช้เลนส์ แก้สายตาตัวนี้นะ RHO-Lens เนี่ยฮะ ก็อันนี้ คิดว่าคุณภาพดีสุดแล้ว แล้วก็ มีตัวเลือกเยอะฮะเนี่ย มีให้เลือกเยอะเลย Fat Shark Skyzone นะฮะ Aomway Orqa เนี่ย Orqa ตัวแว่น อนาล็อกที่ท็อปสุดตอนนี้นะครับ เห็นว่าจะออกเวอร์ชัน2นะครับ Orqa FPV1 เนี่ย เขากำลังทำเวอร์ชันใหม่ออกมา 2 รุ่น รุ่นถูกกับรุ่นท็อปที่เป็นรุ่นแพงนะครับ ตอนนั้นผมใช้ Skyzone Sky 03 O ก็ตัวเลนส์หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งราคามันเท่ากับของ DJI เลยนี่ก็ 69 ของ DJI ที่ใช้ในคลิปนี้นะคือผมใช้ของยี่ห้อนี้นะ RHO-Lens ไปดูของ DJI ก็มีให้เลือกเป็นแว่น เป็น goggle ของ DJI ที่ยังไม่ใช่ FPV กับอันนี้นะเราต้องเลือกอันนี้นะ DJI FPV Goggles นี่หน้าตา อันนี้เหมือนที่ผมใช้แต่นี่เขาเป็นสีขาว ราคาเท่านี้ ที่เป็นเงินไทย ก็เนี่ย2,655 บาท เป็นราคาที่รวมทุกอย่างแล้วนะครับ รวมภาษี รวมค่าขนส่งแล้ว แล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็มันมีอีกค่ายหนึ่งฮะเป็น VR Lens Lab เนี่ยฮะที่ผมมารู้จักที่หลังฮะเหมือนเขาทำที่หลัง อันนี้เหมือนจะดูดีกว่า RHO-Lens นะ ก็มีให้เลือกทั้งเวอร์ชัน2อันเดียวกันเวอร์ชัน2 ก็คือใช้ด้วยกันได้ คือมันเขียนว่า DJI HD FPV Goggles แล้วก็ V2 ด้วยนี่ เป็น Prescription Lens Insert Lens ครับ Prescription แปลว่าค่าสายตานะครับ ก็ราคาถูกกว่า RHO-Lens นะ59แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนอย่างของผมคือ เราต้องถ้าให้ดีนะอย่างตอนนั้นของผมตอนจะตัด เลนส์กับ RHO-Lens เนี่ยผมก็ไปที่ร้านแว่น ประจำผมเลยครับให้เขาวัดค่าสายตาให้ใหม่ซึ่งปรากฏว่าค่าสายตามันเปลี่ยนนะครับ งั้นก็แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าจะตัด เลนส์ตัวนี้นะครับก็ให้ไปวัดสายตา ให้มันล่าสุดเลยเราจะได้ใช้มันได้อีกนานครับ เดี๋ยวลองดู นี่ฮะลองกดเข้าไป เนี่ยเป็นทาดอนะครับ RHO-Lens ที่เป็นผู้ผลิตในเยอรมันนะครับ นะฮะก็เขาทำมานานแล้วครับ ก็ทำขึ้นมาจากเลนส์ คุณภาพดีนะครับเนี่ย expensive optical glass คือเป็นเลนส์กระจกนะครับ มี layer ซ้อนกันเยอะแยะหมดเลยเนี่ย ตัวเลนส์ body จริงๆอยู่ตรงนี้นะหนาๆเนี่ยแต่ว่ามันมีซ้อนกันแสงสะท้อนกัน รอยกันอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย มันเคลือบไว้หลายชั้น แล้วก็มีความบางมาก ก็ เนี่ยฮะ มัน coat ด้วย anti reflection กันแสงสะท้อนแล้วก็มี hard coat กันรอยขีดข่วน มี clean coat อีกไว้เพื่อให้เราทำความสะอาดง่ายๆก็มี option ให้เลือกกรองแสงสีฟ้า ก็จะเพิ่มเงินเข้าไปครับถ้าเราติ๊กนะ ก็ตัวกรอบเนี่ย ตัวกรอบ เป็น 3D print นะครับ แต่ว่าคุณภาพดีเลยแล้วก็ perfect คือใส่ก็ได้ขนาดพอดีกับตัวแว่นของเรานะครับ ก็สุดท้ายส่งทั่วโลกนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะสั่งตัดนะครับเราก็ต้องไปเอาค่าสายตาของเราอย่างนี้คือสั้นเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับข้างขวาตัว R เนี่ย มีให้เลือกอะลบก็คือสายตาสั้นครับไปจนถึงบวก15คือสายตายาวนี่ถึงลบ15ก็สายตาเอียงเท่าไหร่เอียงมากเอียงน้อยเท่าไหร่ครับ เอียงไปทางนะฮะ แล้วก็เอียงกี่องศา ก็ใส่ สมมติเราใส่สายตาสั้น375เอียง175ก็เอียง68องศาอะไรเงี้ยอย่างของผมเนี่ยมีปัญหาคือที่ต้องตัดเลนส์เพราะว่าสายตาผมเอียงเยอะ เอียง100แบบ178อะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ข้างซ้ายก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับก็คือเอาค่าสายตาเราเลย อย่างผมเนี่ยข้างซ้ายสั้นน้อยกว่า ก็เอียงเท่าไหร่องศาเท่าไหร่เหมือนกัน ก็ดูราคาตรงนี้นะครับ 2,655 บาทถ้าติ๊ก Blue Light Filter มันก็กลายเป็น109 109มัน กี่บาทนะ ก็กลายเป็น 4,100 เลยไม่เอาดีกว่าโอเค ส่วนถ้าใครมีปัญหาสายตาเขอะไรเงี้ยนะ ก็จุดตรงกลางสายตาสองข้างเอียงไม่เท่ากัน ไม่ตรงตำแหน่งก็ใช้เขามีแบบเป็นเลนส์ปริซึมให้ด้วยครับ ถ้าเราเป็น สายตาแบบนั้นเราก็ติ๊ก yes แล้วก็ไปใส่ว่าเอียงเท่าไหร่ แนวตั้งแนวนอนเท่าไหร่ตามนี้ครับ แล้วก็กด add ไปที่ตะกร้าเลยครับแล้วก็ delivery time เนี่ย8 ถึง 10 work day ของที่ผมได้รับจริงๆใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง ส่วนของทาง VR Lens Lab ก็เหมือนกันเนี่ยครับเขาจะให้ใส่ ค่าสายตา แต่อันนี้เขา เนี่ย ได้ถึง-10ถึง+6แต่จริงๆจริงๆเขามีให้ใส่ custom ได้อีกอะเขามีอีกฟอร์มหนึ่งสำหรับคนที่แบบสายตาสั้นเยอะอย่างเงี้ยแต่ก็จะไม่ใช่ราคานี้แหละ บวกกับเขามี option เสริมเนี่ยฮะ add comfort เนี่ยครับบวกไปอีก30เหรียญมันก็จะเขามีภาพเทียบให้ดูนะฮะพวกแสงตามขอบตามหลอดไฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย ก็ดีเลยครับ แล้วก็ อันนี้จริงเรา ป้องกันแสงสีฟ้าด้วย เหมือนของ RHO-Lens เนี่ย โอเค ก็ตามนี้นะครับจริงถ้าใครไม่ได้สายตาเอียงก็คือใช้ พวกแบบที่เป็น-100 -200อะไรอย่างนี้ได้เลยนะฮะแต่สำหรับคนที่สายตาผิดปกติเยอะๆก็แนะนำเนี่ยครับ RHO-Lens เลยครับโอเค ตัดกลับมาที่ตัวแว่นของผมนะครับ สายเส้นนี้ก็คือตั้งแต่ทำคืออย่างนี้คือคลิปเนี้ยผมตั้งใจทำมา นั่งนึกอยู่ว่าทำคลิปอะไรดีก็อยากทำคลิปเกี่ยวกับแว่นDJIนี่แหละเพราะว่าคลิปแรกที่ผมทำเมื่อปีที่แล้ว มันเกี่ยวกับ ไอ้สายเส้นนี้ฮะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับนี่ฝั่งนี้เป็น 3D print ฝั่งนี้ จะเป็น ใช้ cable tie ส่วนอันนี้ที่เพิ่มมาจากปีแล้วคืออันนี้มันเป็น ตัวใส่ ตัวแปลงเป็นอนาล็อกครับ เราสะดวกครับ ง่ายเลยดึงออกได้ มีรางเป็นเหล็ก กลับมานอกเรื่องแล้วนี่ ที่ตัวเลนส์ก็เป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะมีเขียนว่าเป็นข้างซ้ายนะ ก็ ตัวเลนส์จะโค้ง นะรับเหมือนแว่นตาเลยครับใช้เลนส์อย่างดีนะครับ ก็ผมใส่แล้วคือเห็นชัดเจนมากครับก็ไม่ได้มีปัญหาอีกเลย คือจริงๆคนที่ใส่แว่นแล้ว ใช้DJI Goggle จริงสวมเนี่ยทับแว่นไปเลยก็ได้แต่ผมลองแล้วเนี่ยมันจะไม่เหมาะกับสายคาดแบบ2จุดอย่างนี้นะฮะต้องใช้แบบ3จุดที่มันให้มา default เนี่ย แล้วเวลาเราใส่เนี่ยเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยปรับซ้ายขวาดีแล้วเนี่ยเราก็ คลายตัวล็อกตรงนี้เปิดออกมาแล้วก็ดึงให้มันแว่นมัน ขึ้นนิดนึงให้ไม่งั้นเดี๋ยวแว่น DJI เนี่ยมันจะไปกดทับแว่นเราเราก็มากดทับดั้งเราอีกที อย่างถึงผมจะดั้งไม่เยอะนะแต่ลองใช้ดูแล้วมันก็ มัน อึดอัดอะมันไม่สะดวกอะ ผมก็เลยใช้แบบนี้2จุด โอเค เดี๋ยวแกะข้างขวาให้ดูด้วย ก็ถอดใส่ไม่ยากครับมันก็แน่นดีอยู่ครับ นี่ข้างขวา ข้างขวาโอเค
ใส่เลนส์แก้สายตาไปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถปรับระยะ IPD ได้นะครับ เป็นระยะห่างระหว่างตาทั้งสองข้างนะครับ สามารถปรับใกล้สุดได้ ปรับไกลสุดได้นะครับ ซึ่งปรับไกลสุดไม่ได้อยู่แล้วฮะไม่ต้องกังวล ส่วนใหญ่เราจะกังวลว่าปรับใกล้สุดแล้วมันจะติดขอบไหม นะฮะ ก็เขาออกแบบมาดีนะฮะไม่ติดขอบ
ตัวซองที่ใส่มาคือมันก็ธรรมดามากเลยเป็นแบบนี้ เอาเป็นซอง ก็ใส่เลนส์ข้างใน ที่ซองก็จะ มีบอก ค่าสายตาเราครับ เนี่ย นะว่าข้างขวาข้างซ้ายเท่าไหร่ เพื่อให้ชัวร์ว่า มันตรงกับที่เราสั่งไปนะครับ โอเค อ๋อลืมไปแล้วก็มีแถม สติกเกอร์มาให้แปะ กับผ้าเช็ดแว่น นี่ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าเขาใส่ไปแล้ว มันเห็นชัดขึ้น กับตอนที่ไม่ใส่มันไม่ชัดยังไงผมจะลองทำให้ดูนะครับ ด้วยการจำลองโดยใช้กล้องที่ผมบันทึกนี่แหละแต่ผมจะปรับ เป็นโฟกัสแบบ manual ให้มันชัดนะครับโดยการที่ใส่เลนส์นี้ไว้ ให้มันชัดแล้วพอผมดึงเลนส์ออก แต่โฟกัสมันจะยังเท่าเดิมเพราะว่าไม่ได้เป็น auto focus เราก็จะเห็นว่าเวลาที่เรามองจริงเนี่ยใส่เลนส์กับไม่ใส่เลนส์ต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้คือผมเอากล้องปรับ manual focus ไปจ่อที่ ตัวหน้าเลนส์ของตัว แว่น DJI นะครับ เดี๋ยวขอปรับ ให้มันชัด ก่อนครับอันดับแรกให้เหมือนสายตาเรามองนะครับ ตอนนี้ยังใส่เลนส์แก้สายตาค้างไว้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวปรับให้มันชัดก่อน โอเคชัดแล้วทีนี้ เนี่ยเอาให้ดูนะครับว่าตอนนี้คือปรับชัดแล้ว ก็เหมือนสายตาเรามองปกตินะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะถอดเลนส์ออก ถอดเลนส์แก้สายตาออกครับ โอเค ถอดออกมาแล้ว ทีนี้ ที่ตัวกล้องผมเนี่ยก็ยังเนี่ยถอดออกมาแล้วนะตัวกล้องก็ยังโฟกัส เท่าเดิมนะครับ เหมือนตาเราอะเนี่ยสังเกตว่า ถ้าเกิดผมไม่ได้ใส่เลนส์แก้สายตานะผมจะมองเบลอแบบเนี้ย แต่ฝั่งข้างขวาใส่เลนส์แก้สายตาไว้จะชัดเห็นไหม เนี่ยผมถอดเลนส์ออกมาแค่ข้างเดียว ดูอีกทีหนึ่งนี่ทางซ้ายจะเบลอนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เลนส์แก้สายตา ทางขวาชัด โอเคเพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่า ใส่แล้วมันดีขึ้นยังไงครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ